ปัญหาของเส้นผมแม่นะคะ ที่มันเป็นหนักๆก่อนที่แม่จะมาใช้ไลโอตัวนี้นี่ก็คือผมแม่นี่มันจะงอกเร็ว แต่ละเดือนคือย้อมทุกเดือน ถ้าไม่ย้อมก็ไม่ได้ เพราะว่าย้อมแป๊บก็งอก แล้วก็เวลาหวีเนี่ยผมมันก็ร่วงหลุดร่วงได้ง่าย ผมแห้งเปราะบางผมไม่ค่อยแข็งแรง หลังจากที่แม่ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของไลโอเนี่ยซึ่งมีอยู่ 3 ตัวนะคะ ทั้งแชมพูทั้งครีมนวดแล้วก็มี hair tonic ตัวนี้นะคะ ที่มาช่วยดูแลเส้นผมของแม่นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเนี่ยแม่เป็นหนักมาก เวลาออกไปข้างนอก แม่ต้องใส่วิกเพราะว่าผมมันบาง แล้วก็ผมมันงอกเร็วมันอายคนนะคะ พอมาใช้ 3 ตัวนี้ก็รู้สึกว่าผมของแม่เนี่ยดูดีขึ้นนะคะ ผมก็งอกช้าลงนะคะสำหรับที่แม่ใช้นะคะ ที่แม่ใช้มามีแชมพูมีครีมนวด แล้วก็มี hair tonic ตัวนี้เนี่ยที่มันช่วยทำให้เส้นผมของแม่แข็งแรงนะคะ ตัวนี้หลังจากที่แม่สระผมเสร็จแล้วก็เช็ดให้ผมหมาดๆนะคะ แล้วก็ใช้ลงไปเลยนะคะเนี่ยฉีดลงไปที่เส้นผมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบแม่นะคะไลโอเท่านั้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของไลโอชอบมากๆเลยค่ะ